ฟางข้าวนะเจ้า เราสามารถใช้ขี้เลื่อยต่างๆ ได้นะ จะเป็นเศษลักษณะแบบนี้ ขี้เลื่อยไม้มะม่วง ไม้กระท้อน ไม้ยางพารา ไม้ฉำฉานะคะ หรือถ้ามันมีวัสดุจริงๆ ต้นกล้วยก็ได้นะเจ้า ก็คือต้นกล้วยเรานำมาหั่น หั่นเสร็จแล้วก็นำตากแดดให้แห้ง เวลาเราจะทำเราก็เอามาแช่น้ำ เพื่อฮ้องว่าเพิ่มความชื้นในวัสดุเพาะนะเจ้า ถ้าฟางข้าว ตอซังข้าวนะคะ หรือวัสดุที่เรามีในท้องถิ่น เศษใบไม้ใบหญ้าก็ได้นะเจ้า สามารถเป็นวัสดุในการเพาะเห็ดได้นะคะ อันนี้ก็คือหัวเชื้อเห็ดฟาง เราก็ไปซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ ห้วยฮ่องไคร้กำลังศึกษาทดลองอยู่ โดยใช้ฟางข้าวนะเจ้ามาแทนพวกเพื่อฮ้องว่ามีขี้ฝ้าย มีไส้นุ่นมาแทน ทดลองไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็สามารถทดแทนได้นะคะ ต่อไปห้วยฮ่องไคร้ก็จะได้ทำในเรื่องของใช้ทำหัวเชื้อเห็ดฟาง
เคยนั่น
เจ้า
ไอ้เห็ด
หลังจากนั้นวิธีการเพาะเห็ดฟางนะเจ้า ก็คือ
เคยได้ต้ม
จะมี อันนี้ต้มเพิ่นฮ้องว่าหัวเชื้อเห็ดฟาง
ต้มยำอยู่นะ
หัวเชื้อเห็ดฟางมา วัสดุที่ใช้ในการเพาะถ้าเป็นฟางข้าว
ซื้อก้อน
เราจะนำไปแช่น้ำให้อิ่มน้ำประมาณ 1 คืนนะคะ หรือเทคนิคประมาณ 3 ชั่วโมง เทคนิคก็คือโดยใช้ฟางข้าวเนี่ยไปแช่ในน้ำ น้ำก็จะมีผสมไปด้วย EM แล้วก็อาจจะใช้แป้งข้าวเหนียว แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังผสมเข้าไป
ซื้อไปเลย
น้ำ 100 ลิตรนะเจ้า
สองสามก้อน
ผสมกับแป้งข้าวเหนียว 1 กิโลนะคะ M150 หรือเป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ผสมเข้าไปนะคะ แช่ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมง แล้วก็สามารถเอามาทำได้นะคะ สำหรับวิธี เอาผสมในน้ำค่ะ ในน้ำ 100 ลิตร เจ้า เพิ่มผลผลิตของเห็ดฟางนะคะ หลังจากนั้นเห็ดฟางวิธีการทำก็คือหลังจากที่เราได้วัสดุเพาะมีความชื้นเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีหัวเชื้อเห็ดฟางก็ฉีกย่อยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีอาหารเสริมนะคะ มีรำละเอียด แล้วก็แป้งข้าวเหนียวหรืออยากเพิ่มผลผลิตมากขึ้นก็จะมีอาหารเสริมอีกชนิดหนึ่งนะคะ ใส่เข้าไปประมาณ 1 กำมือนะคะ สูตรนะเจ้า ก็คือสูตรหัวเชื้อ 1 ถุงนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียว 1 กำมือก็คือ 1 ขีด ก็คือ 100 กรัมนะคะ รำละเอียด 2 กำมือก็คือ 200 กรัม ผสมคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนหรือสี่กอง สี่กอง เพราะว่าเราทำอยู่สี่ชั้นนะคะ อันนี้กำลังผสมคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ จากนั้นก็แบ่งออกเป็นสี่กองนะเจ้า สี่ส่วน เสร็จแล้วฟางข้าวที่แช่น้ำก็นำมาใส่นะคะ ใส่ในตะกร้าเนี่ยค่ะ หรือถ้าไม่มีตะกร้าก็ทำเป็นกอง ง่ายสุดก็คือใส่กะละมังก็ได้ค่ะ ใส่กะละมังแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ทำประมาณสามชั้น ชั้นที่สามก็ แล้วก็คว่ำกะละมังลง ชั้นที่สี่ก็เอาเชื้อเข้าโรยนะคะ อันนี้ก็กดให้แน่นนะคะ ให้แน่นพอประมาณ อาหารเสริมอาจจะใช้ผักตบชวาสดก็ได้นะเจ้า นี่นะ หรือเปิ้นฮ้องว่าจะทำเป็น เปิ้นฮ้องว่าวัสดุเพาะ ผักตบชวาเราต้องนำไปหั่น ตับ ตากแห้งก่อน หรือจะตากทั้งต้นก็ได้ค่ะ ถ้าต้นเล็ก แล้วก็เวลาจะทำเราก็เอามาแช่น้ำให้อิ่มน้ำนะคะ ตามด้วยอาหารเสริมนะคะ อาหารเสริมจะเป็นต้นกล้วยหรือผักตบชวาก็ได้ หรืออย่างอื่นถ้าท่านมีนะคะ เศษกิ่งต้นกระถินหรือใบกระถินก็ได้นะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ อันนี้ก็คือเราจะทำชั้นที่หนึ่ง จากนั้นก็กดนะคะ กดให้แน่นพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำหัวเชื้อที่เราแบ่งไว้สี่ส่วนก็โรย โรยรอบข้าง ให้อยู่ช่องที่สองเนี่ยค่ะ ช่องที่สอง ช่องที่สามนะคะ ตะกร้า เพราะว่าตะกร้าต้องตาห่างนะคะ ถ้าตาถี่เนี่ยเห็ดบ่สามารถจะโผล่ออกมาได้เนาะ ตาห่างประมาณ 1 ตารางนิ้วนะคะ ตะกร้านี่ก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 18 นิ้ว สูง 11 นิ้วนะคะ หรือจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราใช้ฟางข้าวนะคะ นี่คือชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปทำชั้นที่สอง ก็คือเอาฟางข้าวใส่อีกนะคะ เลยทำอยู่สี่ชั้น ถ้าเราทำเราสามารถเคลื่อนย้ายไปได้นะคะ ฟางก็คือถ้าเป็นฟางที่เรียกว่าใช้เคียวเกี่ยวนะคะ ก็สามารถเอามาเพาะได้ แต่เราต้องมาสับให้ทดลองแล้วค่ะ ระหว่างสับที่เป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็ม้วนๆนะคะ ที่เราสับนี่จะออกดอกเยอะกว่าที่ม้วนใส่นะคะ อันนี้จะเป็นฟางที่ใช้รถเกี่ยวนะคะ อันนี้คือชั้นที่สองนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ อาหารเสริมนะคะ ต้นกล้วยหรือจะเป็นผักตบชวา หรือจะเป็นรำละเอียดก็ได้นะคะ แป้งข้าวเหนียว อันนี้ก็จะเป็นช่องที่สี่นะคะ กดให้แน่น ตามด้วยหัวเชื้อเห็ดฟางโรยรอบนะคะ พยายามดันนะคะ ให้เห็ดเนี้ยโผล่ออกนอกตะกร้า เพราะว่าเส้นใยเห็ดก็จะได้เจริญเติบโต กินอาหารนะคะ เพราะเห็ดฟางเนี้ยนิสัยของเขาจะชอบย่อยพวกเศษนะคะ สร้างพืช
ค่ะ
ถ้าธรรมชาติ
ไม่เป็นไร
เห็ดฟางก็คือธรรมชาติเห็ดฟางอยู่แล้วก็คือสปอร์ของเขาเนี่ยเขาจะขยายพันธุ์ด้วยสปอร์แล้วก็ปลิวไปตกใส่ในฟางข้าวในขอนไม้นะคะ จากนั้นก็จะมีอาหารมีอุณหภูมิความชื้นที่เหมาะสมก็จะพัฒนาเป็นดอก
แล้วไปต่อ
นะคะ
ที่ว่าตรงนี้ไม่เป็นไรหนิงนั่งมันร่วงแน่ๆก็หนิงกินแล้ว
ก็จะใส่นะคะ อันนี้ชั้นที่สามก็จะโรยหัวเชื้อรอบข้างนะคะ แบตใกล้จะหมดแล้วมั้ง
เสียงไมค์หอน
อันนี้คือชั้นที่สามแล้วนะคะชั้นที่สาม เสร็จแล้วก็จะทำชั้นที่สี่ก็โรยให้ทั่วเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราทำครบเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปไว้ที่ถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยเอาไว้ใต้ร่ม
เสียงยังอะเสียงไมค์
ต้นไม้ได้นะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยก็แนะนำก็คือเอาไว้กลางแจ้งเพราะหน้าหนาวอุณหภูมิก็จะแตกต่างกันช่วงกลางวันช่วงตอนกลางคืนนะคะ ไว้ใต้ร่มไม้นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเอาวางนะคะวางตะกร้าแล้วถ้าเรามีเศษต้นกล้วยหรือใบกล้วยแห้งนะคะเศษฟางข้าวหรือจะเป็นเขาเรียกว่าทรายก็ได้นะคะ เอาตะกร้าเนี่ยไปวาง วางเสร็จแล้วเราก็ค่อยรดน้ำนะคะก็ค่อยรดน้ำก็คือเห็ดฟางที่จะใช้น้ำน้อยนะคะ ใช้แค่10 ลิตร
นานกินข้าว
นะคะก็ค่อยรดให้ทั่วตรงกลางนะคะข้างๆนะคะ เวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำก็จะพัดพาเอาเชื้อเห็ดตกตามพื้นดินนะถ้ามีอุณหภูมิความชื้นที่เหมาะสมพื้นดินก็จะออกดอกเยอะนะคะ พื้นดินก็จะออก
อันนี้คืออะไรเห็ดฟาง
ข้างๆก็จะออกแล้วก็ข้างบนก็จะออก
เห็ดฟาง เพราะเห็ดฟาง
นะคะ เหมือนที่ในรูปภาพนะคะ อันนี้ก็คือ
น่าสนไหม
พอดีไม่ได้ลืมเอาขั้นตอนมานะคะ แต่ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็จะมีเอกสารนะคะ เป็นแผ่นพับก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็เอาไปทำได้นะคะ ประมาณ10ถึง20ประมาณ10วันก็จะได้ทาน10ถึง20วันขึ้นอยู่กับ
เป็นไร
ฤดูกาลนะคะหน้าหนาวก็ประมาณ15ถึง20วันนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาโรยชั้นสุดท้ายนะคะห้องห้องไคก็จะมีการฝึกอบรมนะคะ ในเรื่องของการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าหลักสูตรก็1วันทำเสร็จแล้วก็ท่านก็ได้กลับไปนะคะ แล้วก็
มันจะมีเชื้อ
พลาสติกนะคะก็2
ไม่รู้ว่า ไม่รู้เขาขาย
แต่การทำเชื้อครบวงจรเลย
ถ้าขายเชื้อก็ซื้อที่นี่เลย
แล้วก็มีการแปรรูปด้วยนะถ้าสนใจนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำไปรดน้ำ
ถาม มีเชื้อขาย
นะคะรดน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องไปคุมอุณหภูมิความชื้นนะคะ เรียกว่าช่วงบ่มเส้นใยเนี่ยนะคะต้องอุณหภูมิต้องอยู่ที่ประมาณ 35-37 องศา ประมาณ 4 วัน เขาไม่ต้องการแสงเขาไม่ต้องการออกซิเจนนะคะเขาต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อที่จะพัฒนาเป็นเส้นใยก็คือต้องใช้สแลนหรือจะใช้ถุงขยะคลุมนะคะ4 วัน ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนหน้าฝน หลังจากนั้นพอวันที่ 5เราก็เอาออกจากถุงพลาสติก แล้วก็เปิดดูว่ามีเส้นใยเกิดขึ้นไหม ถ้ามีเส้นใยเกิดขึ้นนะคะเราก็ เปิดระบายอากาศประมาณ 5 นาที แล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิม ไม่ต้องปิดให้สนิทนะคะ หลังจากที่คลุมไว้นะคะประมาณวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 ก็จะมีตุ่มเห็ดเกิดขึ้นนะคะ วันที่ 10 ก็สามารถทานได้ก็จะบานนะคะเหมือนอย่างรูปภาพ และนี่ก็คือแบบง่ายๆนะคะ หรือถ้าเราท่านใดมี เศษใบไม้ที่บ้านเยอะนะคะเราก็เอามาผสมผสมนะคะ เอามาเรียกว่าใช้เหมือนกับการทำปุ๋ยหมักนั่นแหละเอาแต่เอาหัวเชื้อเนี่ยไปโรยๆแต่เราต้องมาใช้ถุงพลาสติกหรือใช้อะไรคลุม เพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมินะคะ หลังจากคลุมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ประมาณ 10 วันเห็ดก็เริ่มออกดอกแล้วก็เก็บไป วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3พอเก็บไปปุ๊บถ้าดูว่าความชื้นไม่มีเราก็สามารถรดน้ำได้ เก็บได้ประมาณ 3 รอบ ประมาณ 20 วันนะคะ จากนั้นเราค่อยทำเป็นปุ๋ยหมัก ใส่ต้นไม้ คือแบบง่ายๆนี่นะคะที่เป็นผลไม้ไม่ยาก โอเคนะคะท่านใดมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม
อันนี้เป็นรุ่นเล็กสุด แต่ว่าถ้าเครื่องนี้จะผลิตมาจากตัวเครื่องใหญ่ ถ้ารุ่นเล็ก